นั่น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 
โน่อย่าไปใกล้
เออเออเออ
นั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละ
เอา ก็ไม่อยู่
เดินลงรถง่ายเดินนะ
หนูคิดว่า
มีพี่เลี้ยงพาลงอ่ะเดินลงแบบไม่ต้องบังคับเลย ไม่ดื้อเลย เนี่ยพอพี่เลี้ยงไปแหละ แรงงุดหงิด เขาเคยอยู่กับ
พี่แหล่ถ่ายหน่อย
ของเขา ตัวเล็กๆก็จะประมาณนี้แหละเดี๋ยวเราชนเสาใส่นะไปดูนะ ไปดูนะ
เอาเรื่องอยู่นะ
นั่นน่ะ
ของค่อยสมัลไลเนี่ย
เดียว